สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับที่สุดของสายเดินทางนะคะ คันนี้ BMW R1200 GS Adventure หรือว่า GSA ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นตัว Normal เป็นตัวสูงนะคะ ออปชั่นคันนี้ค่ะก็จะเป็น Keyless นะคะ จอเข็มค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ QUICKSHIFTER นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะอยู่ที่ 29,837 กิโลเมตรค่ะ สำหรับยานแม่คันนี้นะคะลูกค้า BMW R1200 GSA ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะเป็นตัว Normal เป็นตัวสูงค่ะ คันนี้สูงเลยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่สูง 170 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ คันนี้ค่ะ สายคาร์บอนนะคะ สายซิ่งซิ่งต้องชอบต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนค่ะ ของแต่งนะคะอย่างแรกเลยก็จะเป็นชุดพาร์ทคาร์บอนรอบคันเลยค่ะ เรียกได้ว่าพาร์ทคาร์บอนทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้านะคะ ชุดปากนกด้านหน้านะคะนี่เลยค่ะ ฝาวาล์วนะคะ คลัตช์กลางถังน้ำมันเบาะนะคะยังเป็น คาร์บอนเลยนะคะกาดเฟรม 3 ทางค่ะ ครอบแบตนะคะ แล้วก็กระเป๋าทั้งปี๊บทั้ง 3 ใบเลยนะคะ ซิงซิ่งเลยค่ะคันนี้นะคะลูกค้า แล้วก็ปี๊บ3 ใบนะคะ แคชบาร์บนล่างเป็นของศูนย์ค่ะ แล้วก็แคชบาร์วายเป็นของ GS ADV นะคะ ไฟมีด้วยกันทั้งหมด 2 คู่ด้วยกันนะคะ คู่ล่างเป็นของศูนย์ค่ะ สวิตช์ศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ กาดไฟสปอตไลท์เป็นของ Touratech นะคะ ส่วนคู่บนนะคะเป็นสปอตไลท์เช่นเดียวกันเป็นของ L4X นะคะ อันนี้ก็คือมาพร้อมกับชุดสวิตช์เลยนะคะ กาดไฟหน้า Touratech ค่ะ กาดหม้อน้ำเป็น Wunderlich นะคะลูกค้า กาดเฟรม 3 ทางนี่นะคะเป็นคาร์บอนนะคะ แล้วก็ต่อแฮนด์เป็นของ Wunderlich นะคะ โลโก้จะอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ คันนี้เป็นรถเก่าของที่ร้านเราเองนะคะ พอดีลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสายจอดเลยนะคะ ตีนเป็ดค่ะ Wunderlich เช่นเดียวกัน กาดเซนเซอร์ ABS นะคะ เป็น Touratech ค่ะ นี่ค่ะ คาร์บอนทุกจุด คาร์บอนเน้นๆนะคะ กาดเซ็นเซอร์ขาตั้งค่ะ ก็เป็นคาร์บอนเช่นเดียวกันนะคะ มีกันรอยถังน้ำมันมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจอเข็มอยู่นะคะ ปี 17 นะคะ เป็นจอเข็มค่ะ แล้วก็เป็นตัว Keyless QUICKSHIFTER นะคะ ฝรั่งรีวิวว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุด เป็นตัวที่เสถียรที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่ปัญหาน้อยที่สุดเลยของ BMW นะคะ แอดมินเองก็ใช้ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์ของ L4X นะคะ ลูกค้าก็เปิดปิดตรงนี้เลยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ สำหรับใครที่หา GSA อยู่นะคะ คันนี้แต่งคาร์บอนมาให้ทั้งคันแล้วนะคะ ถ้าเทียบง่ายๆเหมือนรถซิ่งเลยค่ะ คันนี้แต่งมาให้แบบหล่อๆแบบเสร็จเลยนะคะ ได้ไปก็คือพร้อมใช้เลยค่ะลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจ GSA Carbon ปี 2017 คันนี้สามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ